สบายดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักสบายดียามมื้อเช้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสบายดีสบายดีสบายดี เตรียมเก็บมะกอกใส่ตู้ไว้ สาครยกตู้ขึ้นไปแส่อันเอ้ยยกตู้ขึ้นไปเสียบไว้บ่อนเก่าเด้ออยู่เทิงเด้อ อยู่ห้องตัวเทิง เออ ล่าสุดเจมาลาจะไปหาหมอวันนี้ จะไปตรวจดู มันสิบ่แพงบ่วะ ไปกวดแล้วไปกวดได้ไดหมายถึงสแกนสมองน่ะบ่ ขี้ลักนักปล้นกันหลายพี่น้องป้องปายซุมื้อนี้
ใส่คำก็บ่ได้
ร้านคงร้านค้าก็เข้าไปลัก
ใส่คำก็ถีบโลดเขาล้มโลดว่าซะ พวกใส่คำนี่นะ ระยะ แต่ก็ใส่คำจริงคำปลอม
ส่วนมากเขาเจ้าก็ใช้คำปลอมหั้นล่ะ
หมาเลยเลยนะ
เป็นเมื่อไหร่ก็หนึ่งกิน เมื่อสามหน่วย แซ่บได้หนึ่งกินมันหวาน เส้นละร้อยเยอะแยะพี่น้องเอ้ย ถีบหมูไปหมูล่ม หมูพื้นจะมากมาถือเข้า
มันก็บอกไปปลูกซะเนี่ย
ถ้าเอามาหมูหมู หมูก่อนทำมาทันจะปลูกสั่ง
เป็นหยัง
บัวเลยบัวแบงบ่
เอา
เออ
เอาใหม่
นี่เอาไปปลูกไหมนี่
ปลูกได้
ข้างในนี่
เออ
บนผักอีตู่นะ
ไม่ใส่ ใส่ เออ
กับบอน
ไปเน็บนะฮะนะ
พูนดินไว้นี่
หม่องคอกอันนั้นเขาเรียกว่านะ
เอาไปใส่ในจานให้ยังก่อน
ตะกี้กาของคอยปลูกมันก็ขึ้นนั่นแล้ว แล้วพอไปวาดพระอีตู้ใส่มันขึ้นลงก็เลยตายซ้ำ
ใส่
ฮักอันเนี้ย คอยปลูกตอนนั้นก็เก็บกินประจำเนี่ยเพราะว่าไปวาดพระอีตู้ใส่แล้วมันขึ้นเต็มเพราะว่าตายเลย
มันงาม
มันขึ้นเรื่องว่ะ เอาขี้งัวใส่
พระเจ้าว่าบอกว่าแต่มันติดเนี่ยก็ส่งฝุ่นแล้วก็ใส่อันนี้เลยส่งฝุ่นผู
มันงามอยู่ก่อห้าวแขนห้าวแขน มันเก็บตลอดแล้วพวกนี้มันสิบกก้อยคือบัวแดง ผักบัวแบง บัวเลย ยามฝนกัน
มันสุก
ปลูกยามแมลง
มันนี่วันหยัง วันศุกร์
แล้วพวกเจ๊เสด็จจะมีมันได้พี่น้องเอ้ยเก็บขายคู่มือ
มันนี่ก็ขายบ่
มันนี่ก็ขายอีกแหละ
เอาก็สิได้เก็บขายเลยแหละพี่น้องเอ้ย สิปลูกเพิ่มบ่วะ
พอแล้ว
ปลูกเพิ่มกับฝุ่นกับบ่พอ บ่ปลูกดอก
ปีหน้าค่อยว่ากัน
ปลูกแต่ยามฝน นี่สิปลูกนะนี่ยามฝนน่ะนี่ ว่าอยากเฮ็ดหัวอยู่นี่อยากเฮ็ดสวนในนี่ก็ได้
นี่ก่อน
อยากปิดไว้เลยนี่ ปิดมานี่ทางนั้นก็ปิดหัน
น้ำน้ำผสมน้ำบ่
หน้าเบิดบ่
มันแข็งกับเบิก
น้ำแข็งกับคนละพวก
มันแข็งกับบ่ผ่านหมูท่ากับบ่ลง ผ่านเลย เด็กมัน
เฮ้ย มันเหนื่อยเหลือเกิน
เจ๊เจ๊
อิหยังแหน่นี่นะผักสะลงสลัด อีเอื้อยไปไสซะ
มามา เดี๋ยวไปเอาวันแม่งสร้าง
แมงสร้างอยู่ไสอีก
ไปแหย่แม่งสร้างมันไปนั่งแพ้ไปแหย่ลาย มาแล้วไปสู่แล้วแหย่
บ่ยากตีปากมันโลดเห็นน่ะ ได้ ลูกผูกวะ เราจะไปแข่งร้องเพลงมือใดก่อน ยังมาคืนบ่แข่ง ไปใช้ลูกหลา เออขอบใจลูกหลา โดย อันอยู่ข้อเข้ากับเฮนได้เศษไข่เอามาหัวมาตัวใดนะ ไปกินนะ
มานี่ก็ขึ้น
มันอยู่ล่างบ้านหรือมันจะเป็นมันนี่
อืม
ตัวแม่ตัว
ต้องเห็ดให้มันหลาบ หมากับขวงบาดนี่ มึงสิได้เป็นหมาป่าอยู่ดอกเด้อ มึงอยากเป็นหมาบ้านหรือเป็นหมาป่า สั่งสอนมันให้มันหลาบจำ ส่งป้าแป๊ะนะมาแต่ไซนี่
เพราะว่า
ตำบักหุ่งส้มปลาน้อย
ตำถั่ว
เออตำบักถั่วโอ้ยตายสมองสมอง แม่งก็น่ากว่าอำมาลาบ่ได้นี่บ่ หือ เอาลงนำกันน่ะเฮ้ยปลาส้มกับกุ้ง ปวดแต่หัว แต่ละมื้อก็ได้ ไขมันกูขึ้นหรือไมเกรนขึ้นเนาะ โพดโพ คือจั่งว่าบ่ได้กินซี้นบ่ได้กินหมู แจ่วหยังน่ะ
แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งแจ่ว
สิให้แม่ไปเก็บมะกอกมาอีกนี่ เออเว้าอีหลีเด้อเราเห็นแบ้เราตัวเดียวได้ นอนอยู่เทิงน่ะ
ขาเบิดแล้ว
มันคือสิไปแต่เช้าแต่เช้าแท้เบาะ บักโบ้มึงเด้อ มึงสิได้ตายสมใจ กินไข่ ไข่บัดไข่ติกูซื้อมาขาย สันดานมึงนี่ สันดานเลว มื้อนี้ก็เก็บข้าวโพดขายบ่หั้นน่ะ
ขายเมื่อวานนี้เก็บบ่พอเด้
ของมันแก่มันก็ เก็บมื้อ
มันก็จะเปลี่ยน
เอาไปเอาไปไข่นี่ตั๊กแตนนี่เอาไป
เนื้อเยอะมันไม่กินให้หมดวะแต่ วันที่เจ็ดเดือนหนา กินดองครับ นะ
ที่เจ็ด
กินดองลูกซาลี วันที่เจ็ดเดือนมีนา
ดองไพ่อีกแหละ
ดองนั่ง นั่งยังวะ
สอรี่ใส่
นี่มันแต่งละ มามา ต่อยบอก สื่อยังเกาะลูกนะ